สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้ แม่ควาน พามาดูสอง ฮะ วันนี้จะตามไปดูสองแม่ลูก นี่นะคะเขาจะ เดินไปใส่บาตร นะคะ คุณแม่ลิลลี่เขาจะพาลูกสาว มารอใส่บาตรนะคะ แม่ลิลลี่ก็พา น้องนุ่มเมง มารอใส่บาตรนะคะวันนี้ หนูเมงวันนี้ครบเก้าเดือนนะคะ หนูเมงวันนี้วันที่เก้าก็ครบเก้าเดือนด้วยนะคะวันนี้ วันนี้ ก็เลยตั้งใจจะพา หนูเมงมาทำบุญใส่บาตรนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลกับหนูเมงนะคะแล้วก็ครอบครัวหนูเมงนะคะ นะคะ ก็ยังรอ พระนะคะ แม่ลิลลี่ก็พาหนูเมงมารออยู่ นี่นะคะเพื่อที่จะ ใส่บาตรนะคะตอนเช้าๆนะคะอาหนูเมงวันนี้หนูครบเก้าเดือนนะคะแม่ลิลลี่ก็เลยพามา รอใส่บาตรนะคะหนูเมง เราใส่บาตรนะหนูเมงนะวันนี้ครบเก้าเดือนนะคะ วันที่เก้า เดือนวันที่เก้านะคะวันนี้หนูเมงก็ครบเก้าเดือนนะคะ แม่ควานก็เลยพาคุณแม่ลิลลี่กับ หนูเมงมาโลใส่บาตรนะคะ พี่พี่อาร์มก็พาคุณแม่ลิลลี่ พี่ควานอาร์มขี่นะคะวันนี้ วันนี้มาเป็นควาน แม่ลิลลี่นะคะมากับหนูเมง หนูเมงจ้า เก้าเดือนแล้วนะลูกอย่าดื้อเดือซนนะ เนี่ยอย่าเจ็บอย่าป่วยเด้อลูกเด้อ นี่ โตวันโตคืนเด้อหนูเมงเด้อ
หอยนมเหรอ นี่หอยนมใส่หอยนม
หละคือสิ อามูไม่เจ็บหละ
ด้วยหอย
น้ำในลานหา
เอ้ยหนูเมง จะกินนมโลแล้ว อ่าหนูเมงกินนมนอเลยนะคะหนูเมง อันนี้ครบเก้าเดือนแล้วนะคะวันนี้จะพามาทำบุญตักบาตรนะคะ เดี๋ยวพระท่านก็เดินกลับนะคะ หนูเมงยืนรอก่อนนะคะ เนี่ย หนูเมงก็จะกินนมรอนะคะ เนี่ย จะหนูเมงกินนมรอแล้วนะคะวันนี้ก็ครบเก้าเดือนแล้วนะคะ วันที่เก้านี้ก็จะครบเก้าเดือนของหนูเมงนะคะวันนี้ก็จะมา ทำใส่บาตรทำบุญ เพื่อเป็นสิริมงคลกับ ครอบครัวหนูเมงแล้วก็ตัวของหนูเมงเองนะคะ อืมเจ้าเมงน้อยเก้าเดือนแล้วนะลูก เจ้าเมงน้อยเก้าเดือนแล้วนะคะ เจ้าเมงน้อยเก้าเดือนแล้ว
โอ้ มันตัวเราเหรอ น้องที่กินไหมครับ โอ้
พระก็ พระท่านก็มาถึงแล้วนะคะ อานุเมงอุ้ยดูเมงจะอยากใส่แล้วนะคะ ให้คุณมีใส่นะคะ มาดูชัดๆนะคะ โอ้ยโอ้ยดูเมงเอ้ย
เก็บละเก็บ ใช่
พระก็ให้พรน้องหนูเหม่งแล้วนะคะ ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้หนูเหม่ง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะหนูเหม่งครบเก้าเดือนแล้วนะคะลูก นี่ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เออ แม่ลี่ก็ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพาลูกสาว จอมป่วนมาใส่บาตรนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะนี่แม่ลิลลี่ก็ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ หนูเหม่งก็เพื่อ หนูเหม่งก็ ไม่สนนะคะวันนี้ นี่ หนูเหม่งก็ไม่สนนะคะวันนี้นี่นะคะจะกลับบ้านแล้วนะคะ กลับบ้านแล้วนะคะใส่บาตรเสร็จแล้วก็จะพากันกลับบ้านแล้วนะคะ ใส่บาตรเสร็จก็จะกลับบ้านแล้วนะคะหนูเหม่ง ไม่ดื้อไม่สนนะลูก
อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระรัง
ใส่บาตรเสร็จก็เดินทางกลับบ้านนะคะ ใส่บาตรเสร็จก็เดินทางกลับบ้านนะคะ เดินเป็นระเบียบมากเลยนะคะเจ้าหนูเมง เป็นระเบียบมาเรียบร้อยเลยวันนี้ ได้ทำบุญตักบาตร คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ แม่ควานก็ขอขอบคุณมากค่ะ
การส่งมาขนาดหมด